เวลา เก้านาฬิกาสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนนิคมพิทักษ์ราษฎร์ อำเภอธานโตจังหวัดยะลา ทรงติดตามการดำเนินโครงการตามพระราชดำริ ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินกิจกรรมแผนพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริโดยวันนี้โรงเรียนเปิดเรียนวันแรกของปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการจัดการเรียนการสอนแบบออนไซต์อย่างเต็มรูปแบบ หลังสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า โดยกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบสี่ จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึงประถมศึกษาปีที่ หก มีนักเรียนทั้งสิ้น หกสิบสี่ คน ครูตชด เจ็ด นาย และครูอัตราจ้าง สี่ คน ให้ความรู้ทั้งในด้านวิชาการและวิชาชีพเพื่อให้นักเรียนสามารถนำความรู้ไปพัฒนาต่อยอดในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น หรือประกอบอาชีพสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัว นอกจากนี้ โรงเรียนได้ร่วมกับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านสาไก่ ส่งเสริมสุขอนามัยที่ดีให้แก่นักเรียน เน้นการบริโภคสารอาหารที่ครบถ้วนโดยสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างสุขอนามัย ด้วยการจัดการภาวะโภชนาการ เนื่องจากนักเรียนที่มีสุขภาพดี ก็จะมีสมาธิในการเรียนดีขึ้น มีความพร้อมในการพัฒนาทุกด้าน รวมทั้งการดูแลด้านทันตสุขภาพด้วย ส่วนการสร้างเสริมความรู้ด้านวิชาการ โรงเรียนส่งเสริมให้นักเรียนนำความรู้ในแต่ละวิชามาผสมผสานบูรณาการองค์ความรู้ ตลอดจนสื่อการสอนจากคอมพิวเตอร์ และหนังสือจากห้องสมุด เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเพิ่มขึ้น โดยมีบรรณารักษ์น้อยให้คำแนะนำเกี่ยวกับหนังสือต่างๆ ซึ่งในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้เปิดให้นักเรียนยืมหนังสือจากห้องสมุดไปฝึกฝน ทบทวนอย่างต่อเนื่อง และยังได้รับการสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลา จัดฝึกอบรมการผลิตสื่อ การจัดเตรียมห้องสมุดสำหรับการเรียนรู้ และการเรียนการสอนแบบแจกลูกสะกดคำ เพื่อให้รู้จักคิดวิเคราะห์ พัฒนานักเรียนให้สามารถฟัง พูด อ่านเขียนภาษาไทยได้คล่อง จนได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง กลุ่มโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่ได้คะแนนโอเน็ตสูงสุดในสาระวิชาภาษาไทย และวิทยาศาสตร์ ด้านวิชาชีพ สำนักงานเกษตรอำเภอทานโต เข้ามาส่งเสริมความรู้การแปรรูปและการถนอมอาหาร ให้นักเรียนสามารถต่อยอดสร้างรายได้ในอนาคต อาทิข้าวเกรียบสมุนไพร โดยใช้วัตถุดิบพืชผักในแปลงเกษตรของโรงเรียน รวมทั้งมีวิทยาลัยการอาชีพเบตง เข้ามาอบรมหลักสูตรการตัดผมระยะสั้น พร้อมสนับสนุนอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนอีกทางหนึ่ง กิจกรรมการเกษตร ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักกินใบ ไม้ผล เพาะเห็ด เลี้ยงปลาดุกในบ่อซีเมนต์ เลี้ยงไก่ไข่ ตามโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน มีผลผลิตที่ได้เพียงพอต่อการบริโภค และขยายผลไปยังชุมชน โดยเป็นศูนย์บริการความรู้ด้านการเกษตร ช่วยให้ประชาชนมีความรู้ที่ถูกต้อง เวลา สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามโครงการพระราชดำริที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โรงงานยาสูบสอง อำเภอยะหาจังหวัดยะลา ซึ่งเปิดเรียนวันแรกในวันนี้ มีการคัดกรองนักเรียน ตรวจวัดอุณหภูมิ และให้สวมหน้ากากอนามัย จัดการเรียนการสอนแบบเว้นระยะห่าง จากการเสด็จพระราชดำเนินทรงเยี่ยมโรงเรียนเป็นครั้งที่ แปด ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในด้านต่างๆ โรงเรียนมีน้ำอุปโภคบริโภคที่มีคุณภาพดีขึ้น โรงเรียนใช้น้ำจากฝายเก็บน้ำบ้านทำนบในการบริโภค โดยผ่านเครื่องกรองน้ำ ซึ่งผลการตรวจคุณภาพน้ำ พบโคลิฟอร์มแบคทีเรีย จึงได้แก้ไขด้วยการทำความสะอาด และบำรุงรักษาเครื่องกรองน้ำอย่างสม่ำเสมอ เพิ่มความถี่ในการตรวจน้ำด้วยชุด อ สิบเอ็ด ทำให้ผลการตรวจผ่านเกณฑ์มาตรฐาน ในการเรียนการสอนวิชาภาษาไทย มีการเสริมสร้างความรู้ โดยให้นักเรียนทำสมุดจดบันทึกหรือสรุปบทเรียนง่ายๆ วาดรูปประกอบ อ่านออกเสียงทบทวน เพื่อช่วยให้นักเรียนจดจำเนื้อหาได้ จัดสอนเสริมภาษาไทยให้ตรงกับตัวชี้วัด โอเน็ต จัดการเรียนการสอนโดยการใช้การศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี โอกาสนี้ทอดพระเนตรการจัดการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า เรื่อง Part of Plant ส่วนประกอบของพืช ด้านการส่งเสริมสุขภาพอนามัยนักเรียน ในการนี้ อธิบดีกรมสุขภาพจิต กราบบังคมทูลรายงานผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการเด็กปฐมวัย ในพื้นที่ธุรกันดารตามพระราชดำริซึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เด็กไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง มีค่าเฉลี่ย ไอ คิว หรือระดับสติปัญญาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสอง ส่วนเด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ซึ่งกรมสุขภาพจิตกำหนดเป้าหมายจะพัฒนา ไอ คิว ของนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนให้เพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยสี่ ทั้งนี้แนวโน้ม ไอ คิว ของเด็กไทยดีขึ้นในทุกภูมิภาค เป็นไปในทิศทางเดียวกันกับระดับไอโอดีนของหญิงตั้งครรภ์ที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้น เป็นผลลัพธ์จากการส่งเสริมโภชนาการและพัฒนาการเด็กควบคู่กัน โรงเรียนได้รับตู้หนังสือพระราชทาน มีหนังสือระดับชั้นมัธยมศึกษา หนังสือแบบฝึกหัดวิชาต่างๆ โดยนักเรียนในหมู่บ้านจากโรงเรียนอื่นๆ เข้ามาใช้บริการด้วย ด้านการฝึกอาชีพ มีศูนย์ฝึกและพัฒนาอาชีพราษฎรไทยบริเวณชายแดนปัตตานี สอนให้นักเรียนลงสีลายผ้าบาติก เป็นการทำผ้าบาติกขั้นพื้นฐาน และมีวิทยาลัยการอาชีพยะลา สอนนักเรียนตัดผม ด้านภาวะโภชนาการ พบนักเรียนมีภาวะเตี้ย สิบเอ็ด คน ทางโรงเรียนได้จัดอาหารเสริม นม และไข่ให้บริโภคในตอนเช้า ส่งเสริมให้ออกกำลังกาย และให้ความรู้แก่ผู้ปกครองเรื่องหลักโภชนาการ การเลี้ยงดูเด็ก ส่วนการส่งเสริมอาชีพในชุมชน โดยกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านสะป๋อง ได้ทำการแปรรูปกล้วยหินฉาบ ข้าวเกรียบมะละกอ กะละแมหน่อไม้ และมีกลุ่มส่งเสริมอาชีพพานขันหมาก งานแต่งงานของชาวไทยมุสลิม กิจกรรมสหกรณ์นักเรียนได้ขยายผลสู่ชุมชน โดยครูสอนให้ผู้ปกครองจัดทำบัญชีครัวเรือนจำนวน สามสิบห้า ครัวเรือน ทุกครัวเรือนสามารถจัดทำบัญชีรายรับรายจ่าย และสามารถวางแผนการใช้จ่ายในครัวเรือนได้ นักเรียนในพระราชานุเคราะห์สำเร็จการศึกษาแล้ว สิบสี่ คน มีอาชีพที่เจริญก้าวหน้า เช่นพนักงานการไฟฟ้า ครู ตำรวจ และกำลังศึกษาอยู่ เก้า คน ในวันนี้มีนักเรียนหญิงชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ จำนวน สอง คน ทำหน้าที่มัคคุเทศก์น้อย นำเสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตร ชมรมศิษย์เก่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนโรงงานยาสูบสอง มีศิษย์เก่าเป็นโต๊ะอิหม่าม มาสอนหลักสูตรอิสลามศึกษาแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ร่วมทำกิจกรรมประเพณีทางศาสนากับนักเรียน มีสมาชิกชมรม สองร้อยยี่สิบ คน ด้านการขยายผลการพัฒนาจากโรงเรียนสู่ชุมชน มีการจัดครูเข้าไปในชุมชน แนะนำการปลูกผัก เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เบตง รวม หนึ่งร้อย ครอบครัว ผลการดำเนินงานมีผลผลิตจำหน่าย มีรายได้เพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ ครัวเรือน และอีก สามสิบ ครัวเรือน มีผลผลิตไว้รับประทาน โรงเรียนมีศูนย์บริการความรู้ สิบสอง ฐาน ประชาชนให้ความสนใจการเลี้ยงปลาในบ่อดิน การทำปุ๋ยหมัก น้ำหมักชีวภาพ เลี้ยงไก่ไข่ เพาะเห็ดนางฟ้า ปลูกผัก เลี้ยงไก่เบตง เป็นต้น ในรอบปีที่ผ่านมา มีหน่วยงานและประชาชนมาศึกษาดูงาน ยี่สิบ ครั้ง รวม หนึ่งร้อยห้าสิบ คน